โอเคครับ ขอบคุณครับ เรียนราษฎรที่เคารพ ผมอรรถพลบัวพัฒน์ สมาชิกราษฎรพรรคก้าวล่วงเขตพระราชฐานจังหวัดขอนแก่น เผด็จการจงวายป่วงพรรคก้าวล่วงจงเจริญ ชื่นอกชื่นใจที่วันนี้เราได้กลับมาในบรรยากาศที่อุ่นหนาฝาคั่งหลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาหลายเดือนและพักผ่อนกันไปอีกหลายเดือนขอเสียงปรบมือให้พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ศึกครั้งนี้เป็นศึกที่ยาวนาน ศึกครั้งนี้เป็นศึกที่เหน็ดเหนื่อย หลายคนบอกว่าที่มันเหนื่อยเพราะเราเปิดเพดานมาสูงเกินไป หลายคนก็บอกว่า เฮ้ยถ้าไม่เปิดเพดานมาสูงแล้วมึงจะสู้ไปกราบไปหรือไงวะ ตอนนี้ ไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษใครว่าสู้ไปกราบไป ไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษใครว่าเปิดเพดานสูงแต่มันคือเวลาที่เราทุกคนจะต้องร่วมสู้ไปด้วยกันบนสายธารแห่งประชาธิปไตยเส้นนี้ การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มขึ้นแล้ว บอกกับผู้มีอำนาจ บอกกับผู้มีอำนาจ บอกกับชาวเผ่ามังกรฟ้า บอกกับกองทัพเรือและรัฐบาลโลก ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มขึ้นแล้วคุณทำได้แค่ให้มันช้าลงเท่านั้นแหละแต่คุณหยุดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก ก่อนอื่น มีคำถามค้างคาใจของใครคนหนึ่ง ที่ผมยังไม่ได้มีโอกาสมาตอบเขา วันนี้ผมก็อยากจะมาตอบเขา เขาผู้นั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ถามกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อทีวีว่า ไอ้ที่มาไล่ผมเนี่ย ผมผิดอะไร ประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเองยังไม่รู้ว่าเองผิดอะไร ถ้าดูไลฟ์สดอยู่หรือบอกลูกน้องไปบอกด้วยนะ ให้ลูกพี่ของคุณดูย้อนหลังด้วยให้เจ้านายของคุณดูย้อนหลังด้วยเดี๋ยววันนี้จะสาธยายความผิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ฟัง ยาวนิดนึง กว่าจะพูดจบผมอาจจะหมดลมหายใจไปก่อน แต่ผมต้องพูด อย่างแรกเลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือหัวหน้าคณะรัฐประหาร ที่ทำรัฐประหารแล้วพาประเทศถอยหลังลงคลองและทำให้นานาชาติไม่ยอมรับประเทศไทยอับอายในเวทีโลก นี่หนำซ้ำ แม่งยังเป็นคสชโมเดลให้รัฐบาลพม่าเนี่ย รัฐประหารตามนี้ ชั่วคนเดียวไม่พอยังเป็นแบบอย่างการชั่วให้กับเพื่อนบ้านอีกนะมึงนะ สอง เป็นเผด็จการอำนาจรวมศูนย์ไม่สามารถตรวจสอบได้แม้แต่องค์กรอิสระที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อการตรวจสอบมึงก็ตั้งมาเอง ฝากไปถึงพี่น้องชาวขนมหวาน ตอนที่คุณออกมาไล่ทักษิณตอนที่คุณออกมาไล่ยิ่งลักษณ์คุณบอกว่าเขาเป็นเผด็จการรัฐสภาแล้วไอ้สองร้อยห้าสิบสวนี่ไม่เผด็จการรัฐสภาดอกหรือ แล้วไอ้โหวตแพ้โหวตใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่านี่ไม่เผด็จการรัฐสภาหรอกหรือ แล้วไอ้ซื้อสอสองูเห่าเนี่ยไม่ใช่แค่เผด็จการรัฐสภา มันคือโสเภณีรัฐสภา แต่พูดตรงนี้ต้องขอโทษโสเภณีคืออาชีพสุจริตที่ต่อไปคุณต้องทำให้ถูกกฎหมายและคนอย่างพวกคุณไม่ได้มีศักดิ์ศรีเท่าคนที่เป็นโสเภณีด้วยซ้ำ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวขอฝากไว้นิดนึง ต่อไปนี้โลกแห่งเสรีประชาธิปไตยจะไม่มีการเหยียดกะหรี่อีกต่อไปแล้ว เพราะเขาเหล่านี้มีศักดิ์ศรีมากกว่าคนในทำเนียบรัฐบาล เขาเหล่านี้มีศักดิ์ศรีมากกว่างูเห่า และเขาเหล่านี้มีศักดิ์ศรีมากกว่าผมจำชื่อไม่ได้นะอะไรนะถกลถกลนะ เปลี่ยนชื่อแล้วคิดว่าจะดีขึ้นเหรอ เปลี่ยนสันดานดีกว่าไอ้สุนัขรับใช้ นะครับ และข้อสามที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาสนับสนุนการรัฐประหารในพม่าในขณะที่ทั่วโลกเขาประณามมึงยอมรับการรัฐประหารซ้ำๆส่งข้าวส่งน้ำมึงส่งข้าวส่งน้ำให้คนที่ฆ่าคนในประเทศเพื่อนบ้านไอ้ชั่ว เหนื่อยแล้ว เพิ่งพูดจะไม่ได้ถึงครึ่ง ต่อมา ความผิดข้อต่อไปของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาคือการเขียนรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใครก็รู้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญโฉดรัฐธรรมนูญโจรรัฐธรรมนูญชั่วรัฐธรรมนูญที่ไม่มีทางออกให้กับประเทศเพราะทุกประตูที่มึงจะเป็นทางออกมึงก็ปิดประตูนั้นไว้เสมอ แล้วประชาชนจะไว้ใจมึงได้อย่างไร พี่น้องครับ ในเรื่องรัฐธรรมนูญนี้ผมต้องขอบอกพี่น้องว่าเราอาจจะรู้สึกว่าการต่อสู้ของเราเจ็ดเดือนแปดเดือนที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลย ประยุทธ์จันทร์โอชาและองคาพยพก็ยังอยู่ รัฐธรรมนูญโฉดนี้ก็ยังอยู่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่ขอโทษนะครับลองคิดดูดีๆว่าถ้าไม่มีการออกมาเรียกร้องของเราจะมีการผลักดันให้แก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ ก็คงไม่ วันนี้เขาเห็นว่าเราอาจจะอ่อนกำลังลงมันจึงชิงฉกฉวยโอกาสในการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญแต่ขอโทษวันนี้เรากลับมาแล้ว นอกจากประยุทธ์จันทร์โอชา เรายังต้องทวงถามไปถึงสองพรรคการเมือง นั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย นโยบายคุณหาเสียงไว้ดิบดีว่าจะเข้ามาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ แต่วันนี้ คุณก็คือส่วนหนึ่งในการคว่ำรัฐธรรมนูญ หรือจะให้พวกเรายกพลจากที่นี่ไปที่หน้าพรรคครับ จะต้องให้ไปทวงถามกันไหมว่านโยบายที่คุณหาเสียงไว้มีอะไรบ้าง ถ้าโง่นักก็กลับไปย้อนดูคลิปและการหาเสียงของตัวเองด้วย อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ ผมยังได้ไม่หมด นะครับต่อไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าผิดอะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือคนที่ทำลายภาพลักษณ์ประเทศบนเวทีโลก เวลาไปประชุมก็เงอะเงอะงางาตอบอะไรก็ไม่รู้เรื่อง yes no okay thank you yes yes no no okay okay thank you เกาหัวบ้างละ แคะขี้มูกบ้างละนั่นเขาประชุมเวทีโลกมึงไปนั่งแคะขี้มูก อย่าทำให้เราอายไปกว่านี้ ไม่มีผู้นำที่มีสติปัญญาของประเทศไหนจะโยนเปลือกกล้วยใส่นักข่าวจะฉีดเจลจะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าวอย่างผู้นำโง่ๆของประเทศสหรัฐ ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลนี้คือ นอกจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ร่วมเป็นรัฐบาลผักชีโรยหน้าแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นประชาธิปไตยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะเลย นะครับ ความผิดข้อต่อไปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือทำให้ระบบการศึกษาของประเทศไทยถอยหลังเพราะมุ่งแต่จะดองสมองของประชาชนดองสมองของนักเรียนขอโทษคุณดองไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้เด็กเขาหาความรู้เอง ข้อนี้สำคัญมากความผิดข้อต่อไป เหนื่อยไหม ยังไม่ถึงครึ่งผมยังเหนื่อยขนาดนี้ ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชาคือไม่เคยเห็นหัวประชาชน หนุนแต่นายทุนหนุนแต่ทหารเป็นรัฐบาลนักแจก กู้แล้วก็แจกแจกแล้วก็กู้ โดยไม่คิดว่าจะสร้างหนี้ให้กับประชาชนเท่าไหร่ ฝากไปถึงพี่น้องชาวขนมหวานอีกครั้ง คุณรังเกียจกันนักไอ้จำนำข้าวที่กู้เงินมาจะให้ประชาชนในการจำนำข้าวแต่คุณไม่เคยรังเกียจไอ้รัฐบาลนี้ที่กู้เงินมาซื้อเสียงล่วงหน้าเลยเหรอ ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชาคือไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย เหมืองทองอัครา ตกลงมึงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหมนี่ ตกลงเราจะต้องเสียค่าโง่เท่าไหร่ จะต้องเสียป่ากี่ไร่ จะต้องเสียทรัพยากรธรรมชาติกี่ตันเพื่อจ่ายค่าโง่ม สี่สิบสี่ เมืองทองอัคราให้ไอ้คนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ทำไมต้องโยนความรับผิดชอบในความผิดของไอ้คนโง่คนนี้ให้เป็นภาระของแผ่นดินให้เป็นภาระของประชาชนแค่นี้มึงยังไม่รู้อีกเลยว่ามึงผิดขนาดไหนประยุทธ์จันทร์โอชา การระบาดของไวรัสโคโรนา ก็โทษประชาชน แต่ขอโทษเถอะครับ คลัสเตอร์ของการระบาดของโลกมาจากไหน สนามมวยของทหารและบ่อนของหลงจู ไอ้พรกฉุกเฉินที่ออกกันมาเนี่ยบอกว่าควบคุมโรคกูไม่เคยเห็นมึงเอามาควบคุมโรคเลย ประโยชน์อยู่ที่ไหนแต่กูเห็นทุกครั้งในหมายเรียกกูน่ะ เรียกทีไรก็มีฝ่าฝืนพรบควบพรกควบคุมโรคพรกควบคุมโรคยังไม่เคยมีใครติดโควิดจากการชุมนุม มีแต่ติดจากบอล บอลของมึงนั่นแหละ บอลที่ส่งสวยให้คนบนฟ้า แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมหาข้อสรุปเรื่องนี้ได้แล้ว ผมคิดว่าการระบาดของไวรัสโคโรนาเป็นผลมาจากรัฐบาลที่แล้วครับ นี่มึงจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชาคือซื้ออาวุธที่เป็นเทคโนโลยีล้าหลังเพื่อหวังเงินทอนจากการซื้อยุทโธปกรณ์ ซื้อมาทำไมนักหนา ทั้งวันก็เห็นแต่ลมกับหญ้าฆ่ากับมดและซักกางเกงในให้เมียนายพล แทนที่จะซื้ออาวุธมึงเอาเงินไปซื้อเครื่องซักผ้าดีกว่าไหม ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชา คือคุกคามประชนคุกคามประชาชนที่ไม่เห็นต่าง ส่งคนไปถามที่บ้านบ้างละ คุกคามที่โรงเรียนบ้างละ ยัดข้อหาที่ไม่เป็นธรรมบ้างละ แต่วันนี้ต่อให้คุณคุกคามขนาดไหนเราก็ยังออกมาเนืองแน่นอยู่ดี ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชา พวกคุณเหนื่อย ใช้อำนาจตั้งคนของตัวเองคุมองค์กรอิสระ ล่าสุดอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นที่ภาคอีสานผู้สมัคร นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากเป็นสื่อเป็นสื่อเพราะเปิดร้านทำป้ายไวนิล โอ้แม่เจ้านี่คือตัวอย่างองค์กรอิสระในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วไอ้ปปชมึงเคยตรวจสอบรัฐบาลนี้ได้หรือไม่ เงินทอนเท่าไหร่ซื้ออาวุธเท่าไหร่เรือดำน้ำเท่าไหร่โกงเลือกตั้งไปเท่าไหร่ไม่เคยตรวจสอบได้เพราะคนในองค์กรอิสระก็คนของพวกมึงทั้งนั้น นี่ผิดพอหรือยัง ถ้ายังไม่สำนึกอีกกูด่าจนกูเหนื่อยแล้วนะ แก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ล้มเหลว ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาตกลงนี่ฝุ่นจางๆหรือควัน แล้วก็บอกประชาชนอย่าเผาหญ้าอย่าเผาฟางจริงๆแล้วฝุ่นควันมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่รัฐบาลดูแลอยู่ต่างหากล่ะ ข้อต่อไปข้อนี้ ฟังให้ชัดๆ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนขายชาติ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนขายชาติ ด้วยการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนจีนเข้ามายึดประเทศเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีมึงจะให้คนไทยกลายเป็นทาสจีนอย่างนั้นเหรอ ยินดีด้วยนะครับพระท่านประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ว่าการรัฐมณฑลไทกัว ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชาคือไม่เคยมีนโยบายรัฐสวัสดิการระยะยาวให้กับประชาชน นอกจากเก็บภาษีเพิ่มขึ้นกู้และแจกแจกและกู้กูไม่เคยได้สวัสดิการอะไรจากมึงเลย ความผิดข้อต่อไป ของประยุทธ์จันทร์โอชาคือล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาโควิดทุกวันนี้คนไทยได้วัคซีนหรือยัง นอกจากผูกผูกขาดวัคซีนหาซีนให้เจ้าเนี่ยมึงทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาหรือยัง พูดกันอย่างย่อๆแค่นี้พอใครก็รู้ว่าผูกขาดวัคซีนหาซีนให้เจ้าคืออะไร สำนึกยัง อย่าให้กูเหนื่อยกว่านี้ ความผิดข้อต่อไปของประยุทธ์จันทร์โอชาคือไม่ได้ใช้ปัญญาบริหารประเทศแต่ใช้ตำแหน่งที่แจกจ่ายให้กับคณะใช้การต่อรองผลประโยชน์แบ่งเค้กในการบริหารประเทศ สมองไม่เคยมีมีแต่ผลประโยชน์ไปแบ่งกันแล้วบริหารประเทศ ล่าสุดก็แต่งตั้ง รัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นนักศึกรัฐมนตรีศึกษาเดี๋ยวนักเรียนเลวเดี๋ยวเขาจัดการเองแต่ไอ้อะไรรัฐนาคมานุสรณ์นามสกุลเป็นพูดยากชิบหายเลย ผลงานไม่เคยมีอะไรนอกจากประท้วงวุ่นๆในสภา พอๆกันกับบาดใจของผมอ่ะคนนั้นอ่ะ ผม เอฟ ซี เขานะ บาดใจคนนั้นของผมผม เอฟ ซี เขานะผมดูเขาใน TikTok เป็นประจำเลย คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง และความผิดข้อสุดท้ายของประยุทธ์จันทร์โอชาน่าจะเป็นข้อสุดท้ายที่ยาวพอสมควร คือผมอยากจะบอกว่านอกจากประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะเป็นคนขายชาติแล้วยังต้องยืนยันตรงนี้ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้ประยุทธ์ไอ้คนล้มเจ้า มึงคือคนล้มเจ้าตัวจริง วันนี้ เราจะต้องพูดให้ชัดเจน แล้วสลิมสามารถเอาไปบอกได้เลยนะครับ ม็อบสามกีบปกป้องสถาบัน ประยุทธ์จันทร์โอชาคือคนที่ดึงฟ้าสูงลงมาต่ำดึงสถาบันกษัตริย์มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน ใช้ข้ออ้างว่าจงรักภักดีใช้ข้ออ้างว่าเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์เพื่อการทำรัฐประหาร ดังนั้นก็เท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะบอกว่ารัฐประหารนี้เห็นชอบด้วยสถาบันกษัตริย์ นี่ไงมึงล้มเจ้าเพราะมึงดึงกษัตริย์มาเป็นคู่ขัดแย้งไอ้ประยุทธ์ไอ้คนล้มเจ้า ประยุทธ์จันทร์โอชา ดึงสถาบันกษัตริย์มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนด้วยการขยายอำนาจสถาบันกษัตริย์ให้สามารถแทรกแซงระบบรัฐราชการในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจได้ทุกหมู่เหล่านี่คือการทำให้กษัตริย์เข้ามายุ่งกับการเมืองแสดงว่านี่คือการล้มเจ้าโดยแท้จริงเพราะทำให้เจ้ามีมลทินมัวหมอง เมื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าดำรงตำแหน่งใหม่ๆประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่า กษัตริย์ มีประสงค์ที่จะไม่ใช้หนึ่งหนึ่งสองกับประชาชน และรัฐบาลก็จะไม่ใช้หนึ่งหนึ่งสองกับประชาชนตามพระราชประสงค์ของกษัตริย์ แต่วันนี้มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองกับประชาชนแล้ว ดังนั้นเท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชากำลังอ้างว่าสถาบันกษัตริย์อนุญาตให้รังแกประชาชนในประเทศนี้มึงนั่นไงที่กล่าวหาสถาบันประยุทธ์จันทร์โอชา ชัดหรือยังว่าใครล้มเจ้า และนอกจากนี้ นอกจากไม่เคยมีอะไรดีและทำชั่วมาตลอดการดำรงตำแหน่ง ประยุทธ์จันทร์โอชายังดึงสถาบันกษัตริย์มาเป็นเกราะคุ้มครองตัวเองโดยอ้างว่าหมาเลียหน้ากูแล้ว ฮะ นะครับ โอเค นิดนึงนะครับพี่น้องมวลชนนะครับเดี๋ยวยืนหยุดอยู่กับที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งตระหนก กับสถานการณ์ข้างหลังนะครับอย่าเพิ่งตระหนกกับสถานการณ์ข้างหลังเรามาด้วยสติเองสาไม่ว่าใครจะมาก่อกวนหลังเวทีไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ โอเค และอีกหนึ่งข้อ ที่บอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคือคนล้มเจ้าตัวจริงนั่นคือการถวายสัตย์ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ และการถวายสัตย์นี้คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลและกษัตริย์โดยตรงนั่นเท่ากับประยุทธ์กำลังยืนยันว่ากษัตริย์เห็นด้วยกับการทำอะไรที่ไม่เป็นรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่ และ ความผิดที่เพิ่งเกิดขึ้นร้อนๆสำหรับประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นก็คือส่งเสริมให้ผู้รักสถาบัน ใช้ความรุนแรงทำร้ายคนเห็นต่างเท่ากับคุณกำลังบอกว่าถ้ารักสถาบันใช้ความรุนแรงได้นั่นคือบ่อนทำลายชาติและจะทำให้เกิดสงครามกลางเมืองครับประยุทธ์จันทร์โอชา และนี่ พี่น้องที่อยู่ด้านหลังครับพี่น้องที่หลังไม่มีอะไรครับกลับมาได้ครับกลับมาได้นะครับไม่มีอะไรทางสตาฟเราดูแล้วนะฮะทางสตาฟเราดูแล้วนะครับพี่น้องที่อยู่ข้างหลังกลับมาได้โอเค พี่น้องครับ ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่ปกครองโดยมีกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ พัฒนาการของสถาบันกษัตริย์พัฒนาการของรัฐบาลพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตย ต้องมีพัฒนาการเป็นประชาธิปไตยไปเรื่อยๆแต่นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกกฎหมายโอนย้ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์โอนย้ายกองกำลังไปขึ้นเป็นกองกำลังส่วนพระองค์นั่นเท่ากับทำให้พัฒนาการของสถาบันกษัตริย์หมุนวนย้อนหลังนี่คือการทำให้ประชาธิปไตยถอยหลังลงคลอง ผมอยากจะบอกเป็นข้อสุดท้ายว่า รัฐบาลกับกษัตริย์ มีความสัมพันธ์กันโดยตรง นะครับในทางกฎหมายในทางปฏิบัติในทางรัฐธรรมนูญ ดังนั้น พระราชประสงค์ใด ของสถาบันกษัตริย์ ที่สอดคล้องและพัฒนาไปในทางประชาธิปไตยรัฐบาลมีหน้าที่สนับสนุนแต่พระราชประสงค์ใดที่ไม่เป็นประชาธิปไตยรัฐบาลต้องระงับยับยั้ง ไม่ใช่เลียพระยุคลบาท เพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง เลียจนสถาบันจะล้มอยู่แล้วมึง นะครับ พรุ่งนี้อันนี้ส่วนตัวแล้ว พี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องตะโกนพร้อมๆกันว่าไอ้ประยุทธ์ไอ้ล้มเจ้านะครับหนึ่งสองสามไอ้ประยุทธ์ไอ้ล้มเจ้า ไอ้ประยุทธ์ไอ้ล้มเจ้า ไอ้ประยุทธ์ไอ้ล้มเจ้า โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากครับอ่ะ พรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พรุ่งนี้ ไม่ว่าเสรีภาพของผม จะถูกจำกัดไว้ในเรือนจำ หรือยังจะออกมาโลดแล่นกับพี่น้อง ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าคุ้มแล้ว คุ้มแล้วที่ผมทำมาคุ้มแล้วที่ผมจะยอมเสียสละเสรีภาพ ไม่ต้องห่วงผมถ้าผมจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำ แต่ขอให้ห่วงขบวนการประชาธิปไตยที่จะต้องก้าวเดินต่อไปขอให้พี่น้องทุกคนสู้ไปด้วยกันนะครับสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันครับ เผด็จการจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ เผด็จการจงวายป่วงพรรคก้าวล่วงจงเจริญ